ถ้าพวกมึงเนี่ยยังไม่หยุดด่าหยุดว่าผมอีกนะ พรุ่งเนี้ยให้พวกมึงเนี่ยปูเสื่อรอดูได้เลยตอนสิบโมง ผมจะเอาคลิปลับออกมาแฉให้ชาวโลกนั้นได้รับรู้ถึงความเลวของพวกมึง วันนี้นายเนี่ยจะไปไหนล่ะครับ ขับรถไปที่บ้านจำเลยชัยพวยให้หน่อยนะทิดมืด ได้เลยครับนาย ถึงบ้านจำเลยชัยพวยแล้วครับนาย โอเค ขอบใจมากทิดมืด นายจะให้ผมเนี่ยเดินไปคุ้มกันด้วยหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรทิดมืดเนี่ยนั่งรอบนรถนี่แหละ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะตะโกนเรียกเอง ครับเจ้านาย มันเป็นยังไงแล้วบักพวย ถึงได้ให้ลูกกระจอกมาไลฟ์สดด่าไลฟ์สดว่าผมอยู่ได้เนี่ย ก็เรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของมึง มึงน่ะเข้ามาเสือกทำไม ลุงไปคลี่ใส่บนหัวมึงหรือยังไงเฮะโป้งเหน่ง ถึงได้เป็นเดือดเป็นร้อนขนาดนี้ พฤติกรรมแบบนี้ถือว่าแย่มากๆเลยนะโป้งเหน่ง ลุงเองนะก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ แล้วผมน่ะไปทำอะไรให้พวกมึงเดือดร้อนกันวะ อย่าให้ลุงพูดถึงเลยว่ะ เพราะทนายอย่างมึงน่ะมันไม่มีค่าพอ แต่วันนี้ที่ให้ลูกกระจอกเนี่ยไลฟ์สดด่ามึงอะนะ เพราะว่าลุงเห็นพฤติกรรมที่ยอดแย่ของมึงเนี่ยมันผุดขึ้นมา ลุงก็ไม่เข้าใจนะว่าลุงไปคลี่ใส่หัวมึงหรือยังไง หรือว่าไปเยี่ยวใส่ปากมึง ก็ได้ข่าวมานะว่าจะมีคนไปที่สำนักงานกฎหมายธรรมรังสีเรื่องค่าวิชาชีพของทนายที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ เชิญเลยครับ อยากจะไปก็ไปได้เลย ลุงอ่ะไม่ได้ห้ามอยู่แล้ว อยากจะไปพิสูจน์อะไรบางอย่างก็ตามใจ เอาที่พวกมึงน่ะสบายใจเลยนะ เพราะลุงอ่ะก็ไม่เคยให้ค่ากับพวกมึงเลยสักนิดเดียว สิ่งที่ลุงน่ะได้พบเจอกับมึงอะนะโป้งเหน่ง มันยากเกินที่จะลืมจริงๆ ลุงก็ไม่รู้หรอกนะว่าพวกมึงน่ะจะค้นหาความจริงทำขี้เกลืออะไร ก็ในเมื่อพวกมึงอ่ะเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว แล้วพวกผมเนี่ยเป็นคนแบบไหนวะบักพวย ไหนมึงลองพูดมาสิ ก็ความที่อยากจะเป็นใหญ่ อยากจะเป็นผู้นำคนอื่น แต่ความสามารถของมึงน่ะมันไม่ถึง วุฒิภาวะการเป็นผู้นำของมึงอ่ะมันก็ไม่ได้ แล้วแบบเนี้ยมึงจะไปว่าความให้ใครเขาได้ เห็นว่าความไปแล้วก็แพ้เกือบทุกคดี มึงอย่ามาดูถูกวิชาชีพของทนายอย่างผมนะบักพวย ก็ในเมื่อมึงเล่นผมก่อนนะมึงสั่งให้ลูกสมุนของมึงเนี่ยมาเล่นผม ผมก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวและถ้ามีการมาพูดหมิ่นประมาทผมอีกเมื่อไหร่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามผมเนี่ยจะฟ้องกลับทันที จะจัดให้เต็มข้อเลยคอยดูแล้วกัน และก็ฝากไปบอกกับพวกลูกกระจอกของมึงด้วยนะว่าอย่าเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ ต่อไปก็ไม่แน่นะบักพวยผมเนี่ยอาจจะไปเป็นทนายความช่วยเหลือแม่ของน้องผลไม้ก็ได้ ก็เอาที่มึงสบายใจไปเลยนะโป้งเหน่งอยากจะไปเป็นทนายฝั่งไหนก็เรื่องของมึง คนมีตังอย่างลุงน่ะจะจ้างทนายเก่งๆสักกี่คนก็ได้โว้ย นี่มึงชอบแซะชอบกระแนะกระแหนดีนักใช่ไหมเดี๋ยวมึงเนี่ยได้เจอดีแน่ ถ้ามึงเนี่ยยังไม่หยุดให้พวกหมารับใช้ของมึงเนี่ยมากัดผมอีกนะมึงจะได้เห็นฤทธิเดชของพญาช้างเอราวัณ ผมจะกระทืบให้จมดินซะให้หมดเลยในเมื่อพวกมึงเนี่ยมันไม่ให้เกียรติทนายอย่างผม อุ๊ยอุ๊ยน่ากลัวจังเลย และหลังจากที่ได้คุยกันตรงนี้นะผมยังเห็นคลิปที่พวกมึงเนี่ยมาด่ามาว่าผมอีกเนี่ยพรุ่งนี้พวกมึงเนี่ยปูเสื่อรอดูได้เลยตอนสิบโมงผมจะมีคลิปลับออกมาแฉให้พวกชาวโลกเนี่ยได้รับรู้ถึงความเลวของพวกมึง ไหนๆก็ไหนๆแล้วถ้าอยากจะเล่นนักก็เล่นมันให้สุดไปเลย นี่ถ้ามึงทำแบบนี้นะมันบ่งบอกถึงสันดานของมึงเลยบ่งบอกถึงสกุลรุนชาติของมึงด้วยว่ามึงน่ะมันต่ำตมขนาดไหน ลุงเองนะก็เป็นแค่ชาวบ้านคนธรรมดาทั่วไป จะมาเล่นงานลุงอะไรนักหนาฮะโป้งเหน่ง แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับมึงเลยมึงน่ะจะเข้ามาเสือกทำไมวะ หรือว่ามึงน่ะหิวแสงอยากจะมาเกาะบารมีของลุงวะเพื่อที่จะได้มีแสงเจิดจรัสอยากจะเป็นดาวว่างั้น แต่ก็น่าเสียดายเนาะคนอย่างมึงน่ะมันก็เป็นได้แค่ดาวรุ่งพุ่งสู่เมรุเท่านั้นแหละ ลุงเองเนี่ยก็ไม่อยากจะพูดนะว่ามี เอฟ ซี เนี่ยเขาโทรมาหาลุงพูดว่าคนคนนี้มันหลอกลวงต้มตุ๋น บอกว่าจะทำนู่นทำนี่ให้แต่สุดท้ายก็ทิ้งไม่ได้ทำอย่างที่พูดอย่างที่รับปากเอาไว้ ลุงเองนะก็ไม่อยากจะแฉมึงเหมือนกันมึงมีหน้าที่อะไรอ่ะมึงก็ทำทำไป มึงอ่ะไม่ต้องมาเสือกยุ่งเรื่องของคนอื่นเขา ไม่ต้องมาขุดคุยประวัติของลุงมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกโว้ยโป้งเหน่งเอ้ย นี่มึงไม่จบใช่ไหมบักพวยได้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะสิบโมงมึงได้เจอดีแน่ ทำไมต้องรอสิบโมงพรุ่งนี้ด้วยวะลุงอยากเจอวันนี้จัดให้หน่อยสิ ได้ได้ถ้าปากดีแบบนี้เดี๋ยวสมเกิบจัดให้ เด็กๆจัดให้บักพวยมันสักหน่อยสิ ได้เลยครับนาย